Miss Universe Thailand twenty twenty ได้แก่ อแมนด้า
เราต้องมองตัวเองก่อนว่าเป็นน้ำครึ่งแก้วที่จะสามารถพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านได้ และสิ่งสำคัญที่ด้าอยากจะเตรียมตัวเนี่ยก็คือเรื่องการตอบคำถามค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าพอเราไปเวทีระดับโลกแล้วเนี่ย เราต้องไปแข่งขันกับผู้หญิงที่เก่งมากๆ เก่งที่สุดของแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเตรียมความพร้อมเรื่องการตอบคำถาม และทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินบุคลิกภาพ everything เลยค่ะ ทุกอย่างที่คิดได้ค่ะ โห เราเตรียมตัวหนักมากค่ะ ตั้งแต่ตัดสินใจว่าจะมาประกวด เราได้ไปเรียนเดิน เพราะว่า เอ่อเวทีก่อนหน้านี้เนี่ยด้ารู้ว่าจุดด้อยของด้าเนี่ยก็คือเรื่องการเดิน เราก็เลยไปเรียนอย่างหนัก และเราก็ proof ตัวเองได้ว่าเออถ้าเรามีความพยายามและความตั้งใจเนี่ยเราสามารถทำมันได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้าก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองแน่นอนค่ะ เคยค่ะมันมันคือความหวังเนาะเรามาประกวดแล้วเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมีความหวังว่าเราจะต้องเป็นคนนั้นที่ไปยืนตรงนั้น represent Thailand และด้าก็ทำมันมาได้ก็ดีใจค่ะ ศักยภาพค่ะด้าจะเอาทุกอย่างที่มีในตัวออกมาแล้วก็โชว์ให้ทุกคนเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ประเทศไหนแน่นอนค่ะด้ามองว่าเวที Miss Universe เนี่ยเขาต้องการผู้หญิงที่มีความ strong independent แล้วก็ empowering และสามารถ inspire คนอื่นได้ด้วย คือเขาเป็นผู้หญิงที่เวลาเขาพูดแล้วเนี่ยเราต้องหยุดแล้วฟัง และเขาจะพูดในในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานบวกที่พอเราได้ฟังแล้วเนี่ยเรามีจิตใจที่จะพร้อมสู้ต่อไป คือเขาก็คือแบบผู้หญิงที่ strong จริงๆอะค่ะ นั่นแหละค่ะ Miss Universe อันในความคิดของด้า มันคือ perseverance แล้วก็ความตั้งใจของด้าในการประกวดนะคะ ด้า ด้าคิดว่าด้าเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ strong คนหนึ่งเลย เพราะว่าเราผ่านอะไรหลาย ๆ อย่าง มีประสบการณ์ในชีวิตที่เราผ่านมันมาได้ เรามายืนอยู่จุดนี้ได้เพราะตัวของเราเอง ก็อยากจะให้ Miss Universe เนี่ยมองตรงนั้นและด้าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปยืนตรงนั้นค่ะ จริง ๆ ก็ด้าคิดว่าด้าสามารถพัฒนาเรื่องตอบคำถามได้ค่ะ จะพยายามกลบจุดด้อยตรงนี้แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดค่ะ มันเพิ่มได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ ก็คือด้าจะเพิ่มทุกอย่างจริงๆ ด้าจะทำมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะ prove ทุกคนให้เห็นว่าด้าเนี่ยทำได้นะ แน่นอนค่ะ ต้องได้ค่ะ ด้าคิดว่าทำไมคนไทยเราต้องมาดูถูกคนกันเองด้วยคะ ทำไมเราไม่ support คนไทยด้วยกัน ทำไมเราไม่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะยังไงแล้วเนี่ยนี่ก็คือไทยแลนด์ค่ะ ก็อยากจะเดี๋ยวด้าจะ prove ตัวเองให้ดูค่ะ
อืม สัญญาแล้วนะว่าเดี๋ยวจะทำให้ได้
อ่าแน่นอนค่ะ สัญญาค่ะ ฝากโหวตฝากเชียร์ด้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ